วันนี้นะครับน้องๆเรามาช่วยกันใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ขี้วัวให้กับ ปาล์มยะวานะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวจะรดน้ำนะครับ ก็น่าจะเติบโตได้ดีทีเดียว เริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับ แห้งแล้งทีเดียวสวนเปรงของเรา บรรยากาศหลังตัดหญ้าไปได้ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับหญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้ว <laughs> นะครับ หลังจากรดน้ำอะไรดีแล้วนะครับหญ้าขึ้นมาอีกแล้ว แต่ก็ยังถือว่ายัง เลี่ยมดีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ใส่ขี้วัวนะครับ ทำโคนนะครับ บำรุงต้นปาล์มเราหน่อย นะครับเดี๋ยวก็จะรดน้ำนะครับ ก็ดูว่า จะเติบโตได้ดีแค่ไหนครับ เริ่มรดน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำก็ ยังกระจายตัวไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวคงต้องปรับปรุงใหม่ ต้องใช้วิธีการ ปิดหัววาล์วแต่ละแถวออกด้วยนะ น้ำถึงจะกระจายตัวได้ดี ก็คงจะต้องปรับกันไปอีกหน่อยนะครับ เรื่องน้ำ นี่นะครับทดลองเปิดระบบน้ำนะครับ ได้พร้อมกันทีละ5แถวเลยนะครับ ก็น้ำแรงดีทีเดียวนะครับ ปรับหัวน้ำแล้วเริ่มดีขึ้นนะครับ น้ำกระจายตัวดีทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ปาล์มยะวาเราจะเติบโตแค่ไหนนะครับ หลังตัดหญ้าให้ปุ๋ย ทำระบบน้ำใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ